ตับดี ผิวพรรณดี ตับมีความสัมพันธ์กับผิวพรรณอย่างใกล้ชิดกันมาก หากตับอ่อนแอก็จะส่งผลให้ระดับฮอร์โมน การไหลเวียนของเลือดและพลังลมปราณเสียสมดุล สารพิษในร่างกายเกิดการสะสม ปัญหาต่างๆของผิวที่จะตามมาก็คือ ใบหน้าเหลืองหม่นหมอง มีฝ้าฮอร์โมน ปลายจมูกแดง ขอบตาคล้ำ ใบหน้ามีผดผื่น หน้ามัน เป็นสิวอักเสบ นอกจากนี้แล้ว ภาวะตับอ่อนแอยังแสดงอาการออกมาได้อีกหลากหลายอย่าง สิบสอง อาการที่ตับกำลังเตือนคุณว่าไม่ไหวแล้ว เครียดง่าย หงุดหงิดง่าย วิตกกังวล หดหู่โดยไม่มีสาเหตุ หรือซึมเศร้า หลับยาก หลับไม่ลึก ไขมันรอบเอวเพิ่มขึ้น ขับถ่ายไม่ดี อุจจาระเหนียว กรดไหลย้อน ท้องอืด หรือบ่อย ตาแห้ง ตาขาวขุ่น ตาเหลือง ตามัว มีเนื้องอกในมดลูก เต้านม หรือรังไข่ ปวดประจำเดือน ประจำเดือนมาผิดปกติ อ่อนเพลีย เหนื่อยง่าย ขาดสมาธิ หลงลืมง่าย ใบหน้าซีดเซียว โหนกแก้มมีฝ้า หน้ามัน หน้าตาอิดโรย อารมณ์แปรปรวน จิตใจอ่อนไหว เล็บมีลายแนวตั้งชัดเจน เลือดลมไม่ดี แขนขาชา ตับไม่มีเส้นประสาทรับรู้ความเจ็บปวด ตับยังคงทำงานต่อไป แม้ว่าตัวตับเองจะย่ำแย่ขนาดไหนก็ตาม ตับจะเสื่อมลงตามอายุที่เพิ่มขึ้นและปัจจัยเสี่ยง ไม่ว่าด้านอาหารการกิน ความเครียด วิตกกังวล หรืออารมณ์ความรู้สึกด้านลบจากภาระหน้าที่ ความรับผิดชอบ หรือปัญหาต่างๆ ทั้งการนอนดึก พักผ่อนไม่เพียงพอ หักโหมงาน การดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ล้วนส่งผลกระทบต่อการทำงานของตับ ซึ่งอาจนำไปสู่การเป็นโรคตับ ตับอักเสบ หรือตับแข็งได้ในที่สุดค่ะ ในทางการแพทย์จีน การดูแลตับจึงถือเป็นพื้นฐานของการดูแลสุขภาพ เอินเวย์ได้เลือกใช้สมุนไพรจีนสูตรเฉพาะ ซึ่งเป็นต้นตำรับยาบำรุงฟื้นฟูปรับสภาพความสมดุลของตับ มีประวัติการใช้ในวงการแพทย์จีนมากว่า แปดร้อย ปี ผ่านการศึกษาวิจัยและผ่านการสกัดที่ทันสมัย ซึ่งมีกลไกการออกฤทธิ์สำคัญเพื่อบำรุงฟื้นฟูตับ ปรับระบายพลังลมปราณของตับ ลดความรุ่มร้อนของตับ ปรับหยินหยางให้สมดุล ปรับอารมณ์ความรู้สึกให้คงที่ ช่วยให้ผ่อนคลาย ส่งเสริมให้มีสุขภาพจิตที่ดี ปรับกระบวนการเมตาบอลิซึมของฮอร์โมนต่างๆให้สมดุล เรื่องตับเรื่องสำคัญค่ะ รักสุขภาพ ใส่ใจดูแลตับนะคะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนและเภสัชกรเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ ศูนย์สอง เจ็ดห้าหนึ่ง สี่สามเก้าเก้า